สวัสดีครับทุกๆคน ผมเห็นว่าทุกๆคนนั้นชอบคลิปนี้ของผม เพราะงั้นผมจะมาทำคลิปแนวนี้เพิ่ม และเรื่องที่ผมจะเอามาเล่านั่นก็คือ ชีวิตของผม ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าช่วงนี้ร้อนมากๆเลย ซึ่งชีวิตของผมนั้นจะวนเวียนไปเรื่อยๆ อย่างเช่น นอน เล่นเกม วาดรูป ทำคลิป แล้วก็เล่นเกม ซึ่งผมอยู่แต่ในบ้าน ผมเลยไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ แต่ผมชินอยู่กับการอยู่แต่ในบ้านผมเลยเฉยๆ และยิ่งถ้าผมมีมือถือผมจะอยู่ได้ทั้งวันเลย เออ แต่ถ้ามีเน็ตหน่อยก็ดีนะ และผมนั้นตัดต่อคลิปไม่เป็น และต่อให้ตัดเป็นผมก็ไม่ทำครับ ผมขี้เกียจ แล้วถ้ามีคนถามว่าทุกวันนี้ผมอยู่ได้ยังไง ผมก็จะตอบว่า เสือก <laughs> ผมล้อเล่นนะครับ ผมก็จะตอบว่าสำหรับช่วงร้อนๆแบบนี้ผมก็จะอยู่ด้วยเพียงแค่พัดลมหนึ่งตัวแล้วก็น้ำโค้กหนึ่งขวดครับ นี่แหละครับ ชีวิตประจำวันผม พี่พี่ทำไมเฟซพี่ต้องชื่อภูริเกตเมืองด้วยครับ อ๋อ นั่นน่ะเหรอ มันคือความผิดพลาดของผมเองครับ สาเหตุง่ายๆที่ผมใช้ชื่อภูริเกตเมืองนั่นก็คือ ตอนนั้นผมยังประถมอยู่เลย คือแบบก็ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่อะทำไงได้ เอาละครับ ผมว่าผมเล่าสนุกมามากพอแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมทำคลิปแนวเล่าเรื่องแล้วเล่ามาได้เยอะขนาดนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวเล่าเรื่องอีกหรือเปล่า ผมจะไปอ่านครับ